สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูนะครับในรายวิชาทัศนศิลป์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง วันนี้เราจะมา ทบทวนความรู้เดิมนะครับที่คุณครูได้สอนไว้แล้วแล้วก็เพิ่มเติมความรู้ใหม่นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับรูปแบบทัศนธาตุและแนวคิดในงานทัศนศิลป์จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับอภิปรายเกี่ยวกับทัศนธาตุด้านรูปแบบและแนวคิดของงานทัศนศิลป์ที่เลือกมาได้นะครับ ต่อมาครับความรู้เกี่ยวกับทัศนธาตุนะครับความรู้เกี่ยวกับทัศนธาตุ ทัศนธาตุนะครับเราจะมาดูองค์ประกอบมีอะไรบ้างทัศนธาตุ สิ่งที่เป็นปัจจัยของการมองเห็นผลงานทัศนศิลป์อ่าครูจะเริ่มจากจุด เส้นรูปร่างรูปทรงน้ำหนักอ่อนแก่พื้นที่ว่างพื้นผิวและสีนะครับนี่คือองค์ประกอบนะครับ ของทัศนธาตุ ศิลปินนะครับศิลปินนำทัศนธาตุมาใช้ในการสร้างสรรค์ผลงาน สื่อความหมายตามแนวคิดโดย นำมาประกอบ เข้าด้วยกันโดยอาศัยหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์นะครับ ศิลปินอาจใช้ทัศนธาตุอย่างใดอย่างหนึ่งหรือ หลายอย่างรวมกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ถึงแม้ว่าศิลปินจะใช้ เพียงทัศนธาตุ เดียวในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนธาตุอื่นๆก็จะปรากฏขึ้นเอง เมื่อใช้เส้นวาดรูปทรง ขึ้นชิ้นหนึ่ง จะเกิดพื้นที่ว่างและรูปร่าง ขึ้นพร้อมกันกับเส้น เมื่อระบายสีลงในรูปทรง ที่ใช้เส้นวาดนั้น ทัศนธาตุอื่นก็จะปรากฏขึ้นมาด้วย โดยมีทั้งเส้น ที่เป็นขอบเขต ของรูปทรงสีพื้นที่ว่างน้ำหนักอ่อนแก่แม้แต่สีระบายที่ระบายลงไปขออภัยครับนักเรียนสีที่ระบายลงไป ก็จะปรากฏให้เห็นในลักษณะ หยาบละเอียดมันหรือด้าน อ่ะต่อนะครับ กล่าวได้ว่าผลงานทัศนศิลป์จะมีทัศนธาตุเป็นองค์ประกอบสำคัญคือ เมื่อมีรูปทรงของงานทัศนศิลป์ปรากฏขึ้น ทัศนธาตุทั้งหลาย จะประสานและรวมตัวกันอยู่ในงานทัศนศิลป์นั้นอย่างครบถ้วน ดังนั้นหาก จะทำการวิเคราะห์รูปแบบของทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์ จำเป็นต้องแยกทัศนธาตุออกเป็นอย่างๆให้ง่ายต่อการศึกษาวิเคราะห์ จะได้เข้าใจแนวคิดและวัตถุประสงค์ของศิลปินในการเลือกรูปแบบทัศนธาตุมาสร้างสรรค์ผลงาน ทัศนศิลป์ชิ้นนั้นนะครับนักเรียน อ่าและนี่เป็นตัวอย่างของผลงานนะครับนักเรียน เป็นตัวอย่างนะครับ อ่าเราจะมาเริ่มหัวข้อนะครับครูคิดว่าหัวข้อนี้ครูน่าจะสอนนักเรียนไปแล้วครูจะไปอย่างรวดเร็วนะครับการรับรู้ทางการมองเห็น การรับรู้ที่เกิดจากการจัตุสัมผัส เป็นการรับรู้ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อเทียบกับ การรับรู้ ผ่านประสาทสัมผัสอื่นๆนะครับ โดยใช้ในตา เป็นอวัยวะ รับภาพและ มีสมองทำหน้าที่แปลความหมายของภาพ ที่ได้มาจากการมองเห็น แบ่งออกเป็นสองลักษณะ การมองการเห็นนะครับ อ่าการมองการมองนะครับการมองแบบ looking ครูสอนนักเรียนไปแล้วนะครับ อ่าคือ อาการที่กระทำโดยไม่ได้ตั้งใจ อาการที่กระทำโดยไม่ได้ตั้งใจ ลงรายละเอียด แต่เป็นไปเพื่อบรรลุ วัตถุประสงค์อย่างหนึ่ง ในขณะนั้นอ่าเช่นเวลา เราเดินข้ามถนนนะครับเป้าหมายของเราคือฝั่งตรงข้าม นะครับที่คุณครูสอนไปแล้วอ่ะเราจะมองเราจะมองดูให้แน่ใจว่าไม่มีรถวิ่งผ่าน ถนนว่างเราจึงเดินข้ามนะครับนี่ การมองลักษณะนี้ถือเป็นการมองแบบธรรมดาผู้มองจะ ไม่ใส่ใจ ว่ารถที่ผ่านมาเป็นสีอะไร เป็นรถประเภทใด หรือมีคนนั่งมากี่คนเราจะไม่เก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้นอกจาก รู้ว่ามีรถผ่านไปนะครับนักเรียน ต่อมานะครับการเห็นแบบ seeing ขอโทษนะครับถ้าภาษาอังกฤษไม่ชัด กระบวนการรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสทางตานะครับสามารถบอกรายละเอียด สิ่งที่เห็นได้ อย่างเช่น การเห็นมีกระบวนการเก็บข้อมูลไปที่สมอง ไปตามระดับ การเห็นโดย อาจเป็นการเห็นแบบธรรมดา ที่ไม่มีรายละเอียดมากนัก การเห็นความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน ที่เป็นระดับ การเห็นที่มีความ ทะลุปูโป่ง มีความละเอียดลึกซึ้งนะครับนักเรียน การเห็นนะครับที่คุณครูมองไปแล้วว่า เหมือนเราตั้งใจมองนะครับอ่ะ รถคันนี้ ถ้าผ่านตาแล้วครับสีอะไรคนนั่งมากี่คนนี่นะครับ จะเป็นการเก็บรายละเอียดที่ลึกซึ้งกว่าเดิมนะครับคือการการเห็นนะครับนักเรียน อ่าตัวอย่างนะครับตัวอย่างประโยชน์ ที่ทำให้เราแยกแยะความแตกต่างการมองกับการเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ การมอง การมองกับการเห็นนะครับ มองไปที่ภาพ มองไปที่ภาพนั้นนะครับ แล้วบอกว่าเห็นอะไรนะครับ นะครับคือลักษณะอาการ การกระทำนะครับ มอง ลักษณะอาการ การกระทำ เห็น การรับรู้การเข้าใจนะครับ อ่า เรามาเพิ่มเติมกันที่ ทฤษฎีทางการเห็นนะครับทฤษฎีการเห็นขอโทษครับนักเรียนอ่านเกิน การรับรู้ การเห็นของมนุษย์ ถือเป็นกระบวนการทางธรรมชาตินะครับ ของ จตุสัมผัส ที่มีความสัมผัส กับ ประสบการณ์ ที่แต่ละบุคคลทำให้เกิดการรับรู้ ภาพที่ปรากฏในลักษณะแตกต่างกันออกไป นะครับสามารถอธิบายได้เกี่ยวกับทฤษฎีการเห็นได้สี่ประเภท มีอะไรบ้างนะครับ การเห็นรูป และพื้น การเห็นความเคลื่อนไหว การเห็นแสงเงา การเห็นตำแหน่งและสัดส่วนนะครับ สี่ประเภทนะครับ การเห็นรูปและพื้นนะครับนักเรียนการเห็นรูปและพื้น เป็นองค์ประกอบแรก ที่มนุษย์มองเห็น ภาพจากธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีวัตถุเป็นรูปทรงและ บริเวณรอบๆเป็นพื้น แต่ละส่วนนะครับ ก็จะอยู่กับว่าเราจะเพ่งมองและให้ความสำคัญ กับบริเวณใดของภาพนะครับนักเรียน การเห็นแสงเงา การเห็นแสงเงานะครับ การรับรู้หรือมองเห็น บริเวณที่วัตถุมีหรือไม่มีแสงสว่างส่องกระทบมานะครับ คุณค่าของแสงและเงานะครับนักเรียนมีอิทธิพลต่อรูปทรงของวัตถุ แสงที่ตกกระทบบนวัตถุจะมีลักษณะและความเข้มของแสง แตกต่างกันนะครับ มีอิทธิพลต่อความรู้สึกและการรับรู้ทางการมองเห็น ให้อารมณ์ความรู้สึกต่างๆ เช่น สงบนุ่มนวลเร้าใจนะครับ และนี่คือตัวอย่างนะครับนักเรียน ของการ การเห็นรูปและพื้น และการเห็นแสงเงานะครับนักเรียน ต่อไป การเห็นความเคลื่อนไหวนะครับอ่าการเห็นความเคลื่อนไหว การรับรู้หรือมองเห็นจากวัตถุที่มีการเคลื่อนไหว จะมองเห็นวัตถุเคลื่อนไหวในลักษณะที่รวดเร็วหรือเชื่องช้า แต่ถ้าตัวเราเป็นผู้เคลื่อนไหวเอง จะเห็นภาพของวัตถุมีการเปลี่ยนแปลงขนาดและรูปทรงไปตามมุม หรือทิศทางที่เราเคลื่อนไหวเองนะครับนี่คือการเห็นความเคลื่อนไหว ต่อมา การเห็นตำแหน่งและสัดส่วน การเห็นตำแหน่งและสัดส่วนนะครับ ระยะห่างของตำแหน่งใกล้ไกลนะครับ มีผลต่อการรับรู้เมื่อเรามองเห็นขนาดและสัดส่วนของวัตถุ รวมไปถึงความชัดเจนและความพร่ามัวนะครับของภาพนะครับนักเรียน และนี่คือเป็นภาพตัวอย่างนะครับ นี่คือตัวอย่างหัวข้อรูปแบบทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์นะครับครูจะอธิบายว่ามีอะไรบ้างที่ครูอ่าครูอธิบายไปแล้วตั้งแต่ขึ้นหัวข้อแรกๆนะครับองค์ประกอบทัศนธาตุนะครับ จุดเส้นสีรูปร่างรูปทรงน้ำหนักอ่อนแก่พื้นผิวพื้นที่บ้างนะครับ เดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ฟังนะครับนักเรียน อ่ารูปแบบของทัศนธาตุนะครับ ทัศนธาตุเป็นส่วนประกอบสำคัญที่เป็นโครงสร้างของงานทัศนศิลป์ หรือที่ปรากฏใน งานออกแบบ หรือหมายถึง สิ่งที่เป็นปัจจัยหรือส่วนประกอบสำคัญในผลงานเราสามารถ จะเห็นได้ เป็นเบื้องต้นนะครับนักเรียน ประกอบไปด้วยสิ่งต่างๆคือ จุดเส้นรูปร่างรูปทรงน้ำหนักอ่อนแก่พื้นที่ว่างพื้นผิวสีนะครับนี่คือองค์ประกอบของทัศนธาตุนะครับนักเรียน เรามาเริ่มเลยครับหนึ่งจุด จุดนะครับ จุดเป็นทัศนธาตุอันดับแรก ไม่มีมิติ แต่เมื่อนำมาเรียงต่อกันนะครับจะทำให้เกิดเป็นเส้น และถ้านำจุดหลายๆจุด มารวมกลุ่มกัน อย่างหนาแน่นนะครับนักเรียนก็จะเกิดเป็นรูปร่าง หรือการรวมตัวของจุดที่มีน้ำหนักและปริมาตรก็จะเกิดรูปทรงต่างๆขึ้นนะครับนักเรียน ต่อมานะครับเส้น เส้นนะครับ เส้นเป็นทัศนธาตุที่สำคัญที่สุดนะครับ เป็นแกนของงานทัศนศิลป์ทุกแขนงและเป็นพื้นฐานโครงสร้างของสิ่งต่างๆที่ให้อารมณ์และความรู้สึก แก่ผู้ชมนะครับขอไปนะครับนักเรียน โดยเป็นสิ่งที่ช่วยบ่งบอกถึงลักษณะ และทิศทางนะครับ ลักษณะ เส้นมีสองลักษณะนะครับนักเรียนนี่คือเส้นตรงนะครับ ด้านซ้ายมือ ด้านขวามือจะเป็นเส้นโค้งนะครับ ส่วนเส้นลักษณะอื่น เกิดจากการประกอบกันของเส้นตรง และเส้นโค้งเช่นเส้นหยิกฟันปลา ที่เกิดจากการนำเส้นตรงมาประกอบกันนะครับ ต่อไป อ่า รูปร่างรูปร่างรูปทรงนะครับนักเรียน เป็นรูปธรรม ของการแสดงออก เพื่อสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์โดยทั่วไปนะครับสองคำนี้มักจะใช้คู่กันเพราะมีความหมายที่ใกล้เคียงกันแต่ในทางทัศนศิลป์จะมีความหมายที่แตกต่างกันนะครับ รูปร่างเป็นภาพสองมิติ มีความกว้างความยาวมีเนื้อที่ภายในเส้นขอบเขตนะครับส่วนรูปทรง เป็นภาพสามมิติคือมีความกว้างความยาวความหนาเนื้อที่และปริมาตร มีการก่อรูปรวมตัวกัน ขึ้นเป็นผลงานทัศนศิลป์นะครับนี่คือความแตกต่างนะครับนักเรียนนี่และนี่คือตัวอย่างนะครับ ภาพทั้งซ้ายและขวานะครับนักเรียนรูปร่างและรูปทรงนะครับ ต่อไป อ่า ต่อกันเลยนะครับ น้ำหนักอ่อนแก่นะครับ น้ำหนักอ่อนแก่ ความอ่อนแก่ของบริเวณที่ถูกแสงเงานะครับและบริเวณที่เป็นเงาของวัตถุ จะทำให้เกิดปริมาตรของรูปทรง และความรู้สึก ต่อความอ่อนแก่นะครับที่รับรู้ พื้นที่ว่างนะครับพื้นที่ว่างพื้นที่ว่างคือ บริเวณที่ อากาศโอบล้อมรูปทรงนะครับ หรือระยะห่าง ระหว่างรูปทรงหรือเรียกว่าช่องไฟ นะครับ ช่องไฟ ที่ว่างจะอยู่คู่กับ รูปทรง โดยเป็นคู่ที่มีความหมายตรงกันข้ามนะครับ ตรงข้ามกันนะครับนักเรียนขออภัยครับ <coughs> หรือขัดแย้งกันกับรูปทรงนะครับ แต่ก็มีส่วนช่วยทำให้รูปทรง มีความเด่นชัดมากขึ้นนะครับนักเรียน และนี่คือตัวอย่างนะครับนักเรียน เป็นตัวอย่าง เล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อมานะครับพื้นผิวพื้นผิว ลักษณะพื้นผิวของสิ่งต่างๆนะครับเช่นหยาบด้านมันละเอียดเนียนขรุขระ นะครับ พื้นผิวจะมีผลต่อการรับรู้ จากการมองเห็นและการสัมผัสนะครับ พื้นผิวของงานทัศนศิลป์ มีทั้งพื้นผิวแบบ ตามธรรมชาติและเกิด จากการกระทำของศิลปินนะครับและนี่คือตัวอย่างนะครับนักเรียน ของพื้นผิว ต่อมานะครับสีสีนะครับนักเรียน มีคุณสมบัติของตัวเอง ในเรื่องความเข้มหรือ ระดับสีนะครับโดยจะมีลักษณะเฉพาะ ที่ให้ความรู้สึกในด้านดีและไม่ดีนะครับตามลักษณะของสีแต่ละสีนะครับ และอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปตามวัฒนธรรมสีจึงช่วยทำให้ ผู้พบเห็นเกิดการรับรู้และสามารถจำแนกทัศนธาตุอื่นๆอย่างได้ง่ายนะครับและนี่คือวงจรของสีนะครับนักเรียน อ่าเรามาที่ แบบฝึกหัดนะครับนักเรียนทัศนธาตุและพื้นฐานการรับรู้นะครับให้นักเรียน เขียนแผนผังความคิดนะครับ สรุปความรู้ทัศนธาตุ และพื้นฐานการรับรู้นะครับนักเรียน ให้นักเรียนทำใส่สมุดนะครับนักเรียน ทำให้สวยงามนะครับนักเรียน นิดเดียวนะครับ ถ้า เราไม่มีหนังสือเราสามารถเสิร์ชหาในอินเทอร์เน็ตได้นะครับนักเรียน แต่ถ้าใครเข้ามาเรียนแล้วฟังที่คุณครูสอนนะครับถ้าฟังจริงก็น่าจะทำใบงานนี้ได้นะครับนักเรียน ให้นักเรียนทำใส่สมุดในรายวิชาของคุณครูเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับนักเรียนสำหรับนักเรียนคนไหนที่ไม่เข้าใจ หรือ ใครที่ทำงานส่งนะครับ สามารถ ส่งที่แชทส่วนตัวของครูได้นะครับพร้อมบอกชื่อชั้นเลขที่นะครับ ได้ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับนักเรียน วันนี้พอแค่นี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับหน้านะครับสวัสดีครับ